เรือดีจาก จังหวัดพิจิตรวันนี้ต้องโคจรมาพบกับเรือ ไม่หงทองครับ
ฉายาอีโต้ ในปี 52 ใช่นี่แหละครับ เรือน้องของเรือแม่ขวัญมงคลทอง นะ ดังระเบิดในช่วงปี 2627 ครับเป็นแชมป์วัดหลวงสองสมัยซ้อน เอาละ มาเจอกันเรือล่าเดิมพันในอดีตจนธนาคารต้องวิ่งมาขอฝากเงินที่หน้าวัดเกาะหงส์
นี่ลำนี้นะครับ
คุณโต้
คุณโต้หรือว่าอีโต้จากโน่นครับ พิจิตรครับ เมืองชาละวันครับโอ้ยไม่รู้อะไรเป็นไรบอกว่าไถกันยังไงไม่รู้แต่เที่ยวนี้บอกว่าเปลี่ยนทับกันไปเปลี่ยนทับกันมาลงน้ำแดงเรือดีบอกว่าแม่ขวัญมงคลทองบอกว่าอีโต้จากนู่นเลยบางทางบอกว่าจะสร้างความปวดเสียเป็นเก้าให้กับเรือขวัญบอกว่าเรือหงทองได้ไหมหงทองบอกภายแรงจากนี้จะหนีรอดปลอดภัยจากคนซัดกันมาเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยแม่ขวัญมงคลทองของนายกโชคชัยบอกว่าด่านรุ่งโรจน์หรือว่านายกบอกว่าชาติชัยเยี่ยมศรีวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรบอกว่าเที่ยวนี้แล้วก็มันไม่อยากจะเจอกับเรือดีบอกว่านายเราบอกว่าวีรกรบอกว่าเอาเรือก่อนได้จะแซงได้หรือไม่ได้
100 เมตรสุดท้ายคนนครสวรรค์กับคนพิจิตรใครเชียร์นครสวรรค์เชียร์ฝั่งนี้พิจิตรเชียร์ฝั่งนู้นเอาไว้แม่ขวัญมงคลทองแม่ขวัญมงคลทองเปิดไปไปได้ดีมาหงเอ้ยหงทองหงเอ้ยหงทองเริ่มคล่องเริ่มคล่องขยับปีนปีนี้ขยับปีนปีนี้จะดีได้ตลอดหรือไม่
ตามสายตาอีโต้จะพายชนแต่หงทองขืนใจสู้ไล่บีจีตามมาดูสิว่าหงทองจะตามทันไม่ทันขึ้นเลยเร็วกระดึบขึ้นมาดูสิว่าหงทองไล่บีจีตามมาดูสิว่าแม่ขวัญมงคลแม่ขวัญมงคลจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
เอาละโว้ยตอนนี้ขวัญมงคลทองน่าจะนำอยู่เล็กน้อยแต่ไม่ไว้ใจไม่ได้ในเมื่อหงทองหงทองพยายามคอเลยหงทองจะแสงหงทอง
จะแสง
หงทอง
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 จะแสง
เส้นชัยไปแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้โห
เดี๋ยวรอคณะกรรมการสักครู่ครับพี่น้องครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเพราะว่าโดนเข้าพร้อมกันนะครับพี่น้อง โอ้โห
เป็นคู่เรือหวาดเสียวถ้าชอบใจตบมือดังๆเลยครับ ไม่ว่าใครจะชนะแต่ถือว่าสู้ด้วยน้ำใจนักกีฬาบทกันจนไปสุดท้ายเลยพี่น้อง มันมากๆมันย้อนยุคย้อนอดีตให้ท่านได้เห็นเลยว่าคนรุ่นเก่าเขาพายกันอย่างนี้
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับอยู่ในซองแล้ว
แหมอย่างนั้นตัดสินนางงามสาวไทย
อยู่ในซองครับยังไม่เปิด
เปิดสองครับเปิด
ทั้งสามท่าน
เปิด
คณะกรรมการทั้งสามท่าน ให้คะแนนท่านที่หนึ่ง48 49
ท่านที่สอง
48 49
และท่านที่สาม
48 49 ให้เรือน้ำสีน้ำ
ให้เรือ
น้ำ
แดง แม่ขวัญนครทองชนะครับพี่น้องครับนิดเดียว
โอ้ย